เมื่อบ่ายโมงวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์โจรกรรมขึ้นณธนาคารแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานคร โดยมีกลุ่มชายฉกรรจ์ห้าคนกับหมาน้อยหนึ่งตัวได้เข้าทำการโจรกรรมตู้เซฟของธนาคารแห่งหนึ่ง ได้เงินไปจำนวน สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท กับทองรูปพรรณจำนวน สาม ตันและลอตเตอรี่ สอง ใบ ทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปถึงที่เกิดเหตุ แต่ไม่พบเบาะแสหรือหลักฐานใดๆที่จะนำไปสู่ผู้ต้องสงสัย ทางธนาคารสามารถบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดได้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสืบหาข้อมูลเพื่อขยายผลต่อไป ข่าวต่อนะครับ น้ำจิ้มไก่เจเล็กหนึ่งขวด ซื้อหนึ่งขวดแถมโชโกบุสึหนึ่งขวดที่
ตำรวจไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทางเราจะอยู่เฉยไม่ได้ เราจะไม่ยอมให้ใครรังแก
แล้วเราจะยังไงดีครับท่าน
เรียกสิงห์ขนองมามา
เก่าโคตร
เก่าตามอายุ
เกรงว่าจะไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ฤดูเก็บเกี่ยวครับต้องทำนาครับ
The Adventure ล่ะ
ค่าตัวแพงครับงบไม่พอ
งั้นตามเจมส์บอนด์มา
อันนั้นของอังกฤษครับ
บัวขาวล่ะ
ติดสัญญาไทยไฟท์ครับ
จาพนม
ตามช้างอยู่ครับ
หัวหน้านิด
พาพี่กิจไปหาหมอครับ
นู่นมอเตอร์ไบค์
ติดด่านเป่าแอลกอฮอล์อยู่ครับ
นี่เราจะไม่เหลือใครเลยเหรอเนี่ย
เรายังมีเว็บสามฮีโร่อยู่ครับ
หนึ่งสองหายไปไหนอ่ะ
หนึ่งแก่ตายไปแล้วสองกู้ระเบิดอยู่ภาคใต้
ไปตามมา
เฮ้ยแล้วนี่เรามาเดินอะไรกันตรงนี้วะ
ไม่รู้สิ จะเดินตามพี่จ๋ายอะ
ระเบิดมาจากไหนวะ
เมื่อกี้มันตัวอะไรวะ
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืน
ฮัลโหล
เอามาเหรอ โอ้ อัวกำลังจะกลับแล้ว ติดภารกิจ จะเอาอะไรนะ เต้าหวยเหรอ อ่า เดี๋ยวอัวซื้อไปฝาก เอากี่ห่อสองห่อนะ
ผมเพิ่งรู้พี่จ๋ายเป็นคนจีน
ชื่อจ๋านี่ไม่จีนเลยเนาะ
จีนก็จีนอเมริกา
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้อง
โห พี่คนจีนหัวใจลูกทุ่ง
ไม่ต้อง
พ่อมา
เงียบเดี๋ยวเผื่อจะเป็นงาน ฮัลโหล ครับ ครับ รับทราบครับ ไปอย่างนี้ครับ
นี่ค่ะท่านประธาน
ภารกิจในครั้งนี้ ขอให้ท่านทุกท่านทราบว่า เป็นความลับของหน่วยงานของเรา
เฮ้ยผมโอเคพี่วันสอนผมมาดี
ไปได้แล้วเถอะ จะไหวไหมเนี่ย ภารกิจนี้ทุกคนขอให้ทำเต็มที่
รู้แล้วว่าใครทำ
โอ้ขอโทษนะครับขอโทษนะครับเจอกันครับ
เฮ้ยเลิกเหมือนได้แล้วตามไปเร็ว
เฮ้ยไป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 
ปิ่นโตพี่ขวดนี่หว่า
ดูใจมาก็นานและคิดว่าคงเป็นเธอแล้วไร้วี่แววที่จะต้องเสียใจ ช่วยดูแลไม่มีข้อแม้และเอาใจใส่ ยกหัวใจให้เธอหมดทั้งดวง แต่สิ่งที่เห็นที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงภาพลวง อยากจะทวงหัวใจเขาขึ้นมาก็สายไปเธอมีใครอีกคนซ่อนเอาไว้เสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลัง ซ่อนไพ่ ซ่อนไพ่เอาไว้ เสียใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียง ใครเตือนก็ไม่ฟังเพราะฟังใจไปกับคนนี้โทษคนดีนี่ทำกันได้ไง ที่ช่วย take care ไม่มีข้อแม้แถมเอาใจใส่ และยกหัวใจให้เธอหมดทั้งดวง แต่สิ่งที่เห็นที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงภาพลวง อยากจะทวงหัวใจกลับขึ้นมาก็สายไปเธอมีใครอีกคนซ่อนเอาไว้เสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังซ่อนไพ่ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียง One, two, three, four. แต่สิ่งที่เห็นที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงภาพลวง อยากจะทวงหัวใจกลับขึ้นมาก็สายไปเธอมีใครอีกคนซ่อนเอาไว้เสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังเธอซ่อนให้ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เลยเสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังเธอซ่อนให้ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียง ใครเตือนก็ไม่ฟังเพราะฟังใจไปกับคนนี้โทษคนดีนี่ทำกันได้ไง ที่ช่วย take care ไม่มีข้อแม้แถมเอาใจใส่ และยกหัวใจให้เธอหมดทั้งดวง แต่สิ่งที่เห็นที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงภาพลวง อยากจะทวงหัวใจกลับขึ้นมาก็สายไปเธอมีใครอีกคนซ่อนเอาไว้เสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังซ่อนไพ่ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียง One, two, three, four. แต่สิ่งที่เห็นที่ผ่านมานั้นเป็นเพียง ภาพลวง อยากจะทวงหัวใจกลับขึ้นมาก็สายไปเธอมีใครอีกคนซ่อนเอาไว้เสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังเธอซ่อนให้ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เลยเสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังเธอซ่อนให้ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียง แค้นจริงถูกลูกคงร้องห่มร้องไห้เสียเหลี่ยมสิ้นลายหน้าอายถูกทิ้งแค้นจริงถูกลูกคงร้องห่มร้องไห้เสียเหลี่ยมสิ้นลายหน้าอายถูกทิ้งแค้นจริงถูกลูกคงต้องร้องห่มต้องร้องไห้เสียเหลี่ยมและสิ้นลายและหน้าอายถูกทิ้งแค้นจริงถูกลูกคงต้องร้องห่มต้องร้องไห้เสียเหลี่ยมและสิ้นลายและหน้าอาย
ทั้งหลาย
ถูกทิ้
ใช้สมองส่วนหน้าครับเพราะสมองส่วนหน้า
ง ว้าว
คิดถึงแต่อนาคตครับ
ว้าว ชูดูดูดูชู ว้าว เสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังซ่อนไพ่ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียง One, two, three, four. แต่สิ่งที่เห็นที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงภาพลวง อยากจะทวงหัวใจกลับขึ้นมาก็สายไปเธอมีใครอีกคนซ่อนเอาไว้เสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังเธอซ่อนให้ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เลยเสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังเธอซ่อนไพ่ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียง แต่สิ่งที่เห็นที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงภาพลวง อยากจะทวงหัวใจกลับขึ้นมาก็สายไปเธอมีใครอีกคนซ่อนเอาไว้เสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังเธอซ่อนให้ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เลยเสียใจ โทษคนอย่างฉันต้องมาโดนหลอกช้ำใน ถูกใครมาแทงข้างหลังเธอซ่อนให้ ซ่อนใครเอาไว้ไม่ทันระวังแสใจ อย่างเธอต้องยกนิ้วให้เป็นเสียง